ยนะคะ ก่อนจะไปถึงเนื้อหากันนะคะหมอหนิงขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะทันตแพทย์หญิงลัดดาวงศ์วีระวินิตนะคะจบปริญญาตรีจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็จบปริญญาโทสาขาทันตกรรมทั่วไปนะคะจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะอดีตก็เคยเป็นอาจารย์ประจำที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะปัจจุบันก็ย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลรัฐบาลในจังหวัดนนทบุรีแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ bizfit ด้วยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะหมอหนิงก็มีทั้ง LINE แล้วก็ Facebook นะคะ LINE ใช้ NING 1775 แล้วก็ Facebook ใช้ชื่อและนามสกุลจริงค่ะลัดดาวงศ์วีระวินิตค่ะ
พี่หมอนิงค่ะ
เข้าเรื่อง
ขออนุ
กันเลยค่ะ
ขออนุญาตค่ะตอนนี้สไลด์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะพี่หมอนิงค่ะ
อ๋อขอโทษค่ะเดี๋ยวขอแชร์อีกรอบนะคะ เห็นไหมคะ
ยังเลยค่ะยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
แชร์สไลด์สกรีน เริ่ม ค่ะน่าจะได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้
ค่ะ
มาค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เริ่มจากเซลลูไลท์กันเลยนะคะเซลลูไลท์คืออะไรทำไม มันหน้าตาไม่น่าดูเลยนะคะมันเป็นเนื้อเยื่อที่อ่อนแอนะคะมาเรียงตัวกันไม่ค่อยดีนะคะเป็นเซลล์ไขมันอย่างนึงอ่ะที่มันมาอัดแน่นกันอยู่ใต้ผิวหนังจัดว่าเป็นเรียกว่าเป็น subcutaneous fat cell นะคะ แล้วก็ทำให้มีเป็นคลื่นตะปุ่มตะปำนะคะยิ่งสะสมมากมันก็จะรู้สึกเหมือนว่า ขาของเราก้นของเรามันดูหย่อนคล้อยนะคะแล้วก็ไม่สวยนะคะ แล้วก็ที่ลักษณะที่เขาเป็นเหมือนผิวส้มเนี่ยก็เพราะว่าเขามี ผังผืดหรือว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันนะคะพวกคอลลาเจนอิลาสตินซึ่งเขาพยายามทำให้มันเป็นกล่องเป็นบล็อกพูดง่ายๆนะคะเหมือนว่าเป็นกล่องที่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเพื่อที่แบบเป็นโครงสร้างพยุงควบคุมขนาดเอาไว้แต่ว่าจากการทานจากพฤติกรรมของเราจากการใช้ชีวิตของเราที่ทานไม่ดีเกิดการสะสมไขมันก็เหมือนกับทยอยสะสมยัดไขมันนะคะเข้าไปในกล่องนะคะยัดเข้าไปสะสมเข้าไปเรื่อยๆมันก็ปริ้นนะคะก็นูนขึ้นมาเป็นผิวที่ไม่เรียบนะคะแล้วก็ชอบเกิดที่บริเวณต้นขาสะโพกแล้วก็ก้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะไขมันที่อยู่ในเซลลูไลท์ยังเป็นตัวเก็บสะสมของของเสียด้วย นะคะตรงไหนที่ของเสียที่ขับออกไม่หมดชอบสะสมอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็ติดแน่นเหลือเกินเอาออกยากยากสลายออกยากนะคะแล้วปัญหาเนี้ยก็ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะคนอ้วนนะคะแต่ว่าคนอ้วนจะเสี่ยงที่จะเกิดได้ง่ายแต่คนผอมก็เป็นเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นภาพอธิบายลักษณะของเซลลูไลท์ภาพซ้ายมือก็คือเป็น healthy skin นะคะก็จะมีความเรียบนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการสะสมของไขมันเห็นไหมคะว่าขนาดเม็ดกลมๆเหลืองๆอะค่ะ fat cell มันสะสมแล้วมันก็อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นแล้วก็ยัดอยู่ในกล่องเล็กๆนะคะมันก็เหมือนกับแหนมโดนหนังยางรัดเอาไว้ค่ะก็ปริ้นออกมานะคะ นอกจากนี้นะคะพอไขมันเนี่ยมันสะสมมากๆแล้วเนี่ยมันก็ไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลืองซึ่งสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าผิวหนังของเราก็ต้องการได้รับสารอาหารเราทานโปรตีนดีๆวิตามินดีๆเข้าไปอ่ะแต่ว่ามันโดนบล็อกโดนขัดขวางเอาสารดีๆไปเลี้ยงผิวหนังนะคะ ทั้งน้ำก็เข้าไปยากลำบากของเสียก็ออกลำบากนะคะเราจะสังเกตว่าผิวหนังตรงบริเวณเซลลูไลท์มักจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าบริเวณอื่นนะคะสามารถทดสอบง่ายๆก้มลงเลยค่ะตอนนี้ทุกคนก้มลงแล้วลองเอามือหยิบเนื้อที่ต้นขาขึ้นมานะคะหยิบขึ้นมาประมาณครึ่งนิ้วอะค่ะก็จะเห็นรอยตะปุ่มตะป่ำนะคะสะสมอยู่นะคะ ความรุนแรงแบ่งออกเป็น3ระยะด้วยกัน ระยะเริ่มต้นเนี่ยมองไม่เห็น ใส่ชุดว่ายน้ำไม่เห็นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เอามือบีบเนี่ยถึงจะเห็นเป็นคลื่นนะคะ ระยะต่อมานะคะเรียกว่าระยะปานกลางระยะเนี้ยถ้าอยู่ในท่ายืนก็เห็นแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดนอนหรือว่าอยู่ในท่าที่รีแลกซ์ก็จะมองไม่เห็นนะคะ ระยะสุดท้ายคือระยะรุนแรงค่ะเห็นทุกท่าค่ะไม่ว่าจะยืนจะนั่งยังไงก็เห็นนะคะ บางทีถ่ายรูปนะคะให้สามีถ่ายรูปให้เนี่ยใส่กางเกงขาสั้นอยู่ที่ทะเลนะคะพอมันเห็นเซลลูไลท์แล้วก็ไม่มั่นใจใช่ไหมคะก็บอกสามีไปยืนไกลๆค่ะถ่ายเราไกลหน่อยเห็นคนตัวเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายก็เห็นอยู่ดีค่ะ ค่ะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงสามีก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะก็บอกว่าอยู่บนฮอมองลงมาก็ยังเห็นนะคะ ทีนี้เซลลูไลท์เนี่ยชอบเกิดกับผู้หญิงสังเกตไหมคะจะเกิดกับผู้หญิงสักประมาณ 80% เลย ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า connective tissue หรือว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของ ผู้ชายเขาจะมีลักษณะที่จะกักเก็บไขมันเป็นกล่องของเขาอาจจะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ทำให้มันแน่นหนาค่ะไขมันน้ำน้ำเหลืองอะไรที่ยัดอยู่ในกล่องมันเหมือนกับของเหลวที่อยู่ในขวดโหลมันก็ไม่บวมปูดขึ้นมานะคะต่างกับผู้หญิงค่ะผู้หญิงเนี่ย connective tissue บริเวณต้นขาสะโพกก้นอ่ะเขาเรียงตัวเป็นรูปรังผึ้งมีลักษณะหลายเหลี่ยมแล้วก็อยู่ใกล้ผิวหนังมากกว่า มันก็เลยง่ายในการที่จะดันเนื้อเยื่อขึ้นมาให้บวมปูดมันเหมือนกับเก็บของเหลวไว้ในถุงพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูสาเหตุกันสาเหตุเกิดจากอะไรนะคะเซลลูไลท์เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมเขาจะเรียกว่า hypertrophic cellulite ก็คือ เซลลูไลท์มันจะมีการเซลล์ไขมันมันก็จะขยายขนาดขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะเกิดจากพฤติกรรมการทานค่ะล้วนๆเลยพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะโดยเฉพาะใครที่ชอบทานประเภทข้าวแป้งน้ำตาลถ้าทานมากๆเขาก็จะไปกระตุ้นให้อินซูลินหลั่งอินซูลินก็เก็บใช่ไหมคะทำหน้าที่เก็บน้ำตาลก็เข้าไปใน fat cell ก็ทำให้ ไขมันเปลี่ยนเป็นไขมันแล้วก็ทำให้ขนาดมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ กาแฟน้ำอัดลมล่ะคะน้ำตาลสูงกินเยอะเผาผลาญไม่หมดถูกไหมคะนอกจากนี้เขายังมีสารเคมีมันก็ไม่ใช่ของธรรมชาติถูกไหมคะ มันก็มีสารอะไรก็ไม่รู้ว่าสารเคมี ตกค้างก็เกิดของเสียขึ้นในเซลล์เข้ามาอีก ค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งบางคนก็ชอบบอกว่าเป็นกรรมพันธุ์ก็มีส่วนนะคะเขาจะเรียกว่า hyperplastic cellulite ประเภทนี้ก็คือเหมือนกับว่า เขาเกิดมาเขาก็มีจำนวนไขมันอะ จำนวนอะมากกว่าคนอื่นก็เลยทำให้เกิดง่ายสลายออกยากก็มีผลเพราะว่ายีนบางตัวเขามีผลทำให้การสร้างเซลลูไลท์ง่ายขึ้นการเผาผลาญไม่ดีการไหลเวียนเลือดไม่ดีหรือว่ามีการกระจายตัวของไขมันใต้ผิวหนังไม่เหมือนคนอื่นนะคะ นอกจากนี้ เรื่องปัญหาเรื่องระบบไหลเวียนเลือดและน้ำเหลืองก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไขมันที่ซ่อนอยู่อย่างที่กล่าวมาแล้วว่าเขาจะไปขัดขวางการไหลเวียนของเหลว อาหาร ของเสียต่างๆนะคะ นอกจากนี้อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องฮอร์โมนนะคะ ฮอร์โมนผู้หญิงฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ฮอร์โมนตัวนี้ก็ จะมีหน้าที่เตรียมให้เพศหญิงพร้อมกับความเป็นแม่ เตรียมไขมันที่จะเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีเลยจะไปสะสมตามที่ต่างๆเพื่อสนับสนุนให้เกิดการตั้งครรภ์มีการสร้างน้ำนมเลี้ยงดูตัวอ่อนได้อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยร่างกายเราก็เก็บสะสมพลังงานไว้ทั่วร่างกายแหละแต่แหล่งสุดท้ายเนี่ย ฮอร์โมนเอสโตรเจนอ่ะชอบสะสมไว้ที่ต้นขาสะโพกแล้วก็ก้นแต่เวลาเรากินนะคะคือปัจจุบันน่ะเราไม่ค่อยได้ใช้แรงหรือขยับร่างกายอะไรเท่าไหร่บางทีอาหารที่เราทานไปอ่ะเราเผาผลาญไม่ทันหมดเลยอะค่ะมันก็ไม่ถูกดึงพลังงานสำรองตรงนี้ออกมามีแต่เก็บลงเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะทั้งการทานยาคุมคุณแม่เพิ่งคลอดหรือว่าสตรีวัยทอง ก็มีผลเกี่ยวกับ ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงก็เกิดเซลลูไลท์ได้ง่ายเช่นกันนะคะ อีกปัญหาหนึ่งลองสังเกตนะคะใครที่ลดน้ำหนักมาผิดวิธีค่ะ จะได้สารอาหารไม่ครบ5หมู่ นะคะหรือว่า จัดสัดส่วนอาหารไม่ดีพลังงานน้อยไปต่ำไปหรือทำให้มันก็จะมีผลนะคะถ้าสารอาหารไม่ดีทำให้มีปัญหาในเรื่องการไหลเวียนเลือดระบบการขจัดของเสียระบบการเผาผลาญก็เช่นกัน นะคะ ฟังมาเนี่ยลองจดนะคะใครตรงกับข้อไหนบ้างนะคะ ข้อ6นะคะการดื่มน้ำไม่เพียงพอค่ะ พอเราดื่มไม่พอนะคะร่างกายเราก็ฉลาดค่ะเขาจะพยายามที่จะรักษาสมดุลน้ำเขาจะไปที่ vital organ vital organ ก็คืออวัยวะที่สำคัญ ถ้าเสียไปจะเสียชีวิตเขาก็เลยไปดึงน้ำออกมาจากผิวก่อนเพราะว่ามันง่ายนะคะง่ายสุดเอาไปส่งไปให้ vital organ ก่อน เพื่อรักษาสมดุลของระบบไหลเวียนก็เลยทำให้ผิวแห้งนะคะเซลล์ดึงน้ำออกไปได้เร็วนะคะทำให้การขจัดของเสียหรือการตกค้างของสารอะไรต่างๆก็มีปัญหา นะคะนอกจากนี้แอลกอฮอล์นะคะใครสงสารตับเนี่ยอย่าดื่มแอลกอฮอล์บ่อยนะคะเพราะว่าเขามีหน้าที่หลักในการย่อยอาหารกำจัดสารพิษ อยู่แล้วแต่การเราไปเติมแอลกอฮอล์เข้าไปก็ทำให้เขาต้องมากำจัดสารพิษจากแอลกอฮอล์อีกเขาก็เหนื่อยค่ะทำงานหนักขึ้นคูณ2ค่ะก็เกิดอาการล้าและเกิดการสะสมสารพิษในร่างกายนะคะ นอกจากนี้เขายังมีฤทธิ์ขับปัสสาวะก็เราทำให้น้ำในร่างกายเราสูญเสียไปมากขึ้นอีกก็เกิดปัญหาตามมาอีกนะคะ หรือใครที่ท้องผูกนะคะก็จะเกิดเซลลูไลท์ง่ายค่ะเพราะว่าท้องผูกมันทำให้ อาหารหรือของเสียต่างๆมันคงค้างอยู่ในร่างกายอยู่นานร่างกายก็ดูดซึม เก็บกลับไปสะสมหรือตกค้าง อีกนะคะนอกจากนี้ท้องผูกก็ยังเป็นภาระหนักก็ไปตกอยู่ที่ตับไตในการกำจัดของเสียอีกกระทบกันไปหมดเลยนะคะ หรือถ้าใครที่มีโครงสร้างผิวที่ไม่แข็งแรงค่ะอายุมากขึ้นโดนแสงแดดฮอร์โมนการไหลเวียนไม่ดีก็ส่งผลให้ กล่องของเราอะค่ะเส้นใยคอลลาเจนเราอ่อนแอเสียความยืดหยุ่นก็ดันปูดโปนออกมาง่ายนะคะหรือว่าบุหรี่ ก็จะทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยหดตัวทำให้เส้นเลือดไปเลี้ยงเซลล์ไขมันไม่เพียงพอเกิดพังผืดเซลลูไลท์ได้ง่ายขึ้นนะคะนอกจากนี้บุหรี่ยังเป็นอันตรายต่อปอดไตซึ่งเป็นอวัยวะในการขับสารพิษของเราอีกนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งค่ะความเครียดนะคะพอเราเครียดปุ๊บเนี่ยฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลก็จะหลั่งออกมาก็จะมีผลทำให้อินซูลินเราเพิ่มขึ้นกระตุ้นการสะสมไขมันเข้าไปอีก ทำให้ growth hormone ของเราลดลงนะคะการซ่อมแซมกล้ามเนื้อหรือระบบอื่นๆก็ทำได้ด้อยลง ก็มีผลทำให้เกิดเซลลูไลท์ง่ายขึ้นหรือการขาดการออกกำลังกายนะคะทีนี้เรามาดูแลเซลลูไลท์ดีกว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ หลักๆเนี่ยหมอหนิงคิดว่าเป็นการบริโภคนะคะ เดี๋ยวหมอหนิงจะขออธิบายรายละเอียดสุดท้ายเลย การออกกำลังกายกันค่ะ การออกกำลังกายก็ควรจะออกกำลังกายประจำสม่ำเสมอ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงกระชับขึ้นไม่อ่อนเหลวนะคะ เซลลูไลท์ก็จะดีขึ้น แล้วเขาก็แนะนำว่าให้ทำแบบ HIIT ก็คือเป็น High Intensive Interval Training ก็คือเป็นการออกกำลังกายหนักๆ ช่วงหนึ่งสลับกับแบบเบา หนักนี่คือหนักจริงๆนะคะ หนักคือแบบหัวใจเต้นตุบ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 แล้วก็หายใจไม่ทันสลับกันเหมือนกับเป็นการ กระตุ้นติดเครื่องให้กล้ามเนื้อเราอ่ะมีการเผาผลาญที่แรงขึ้นมา คือให้มันลืมความจำเดิมของกล้ามเนื้อเก่าๆไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะทำร่วมกับ weight training ด้วยก็จะดีมากนะคะ กับวิธีการรักษานะคะ มีหลายแบบมากเลย เราสามารถใช้หลาย ๆ อย่างประกอบกันนะได้นะคะ ทั้งเครื่องเลเซอร์เขาก็จะใช้ คลื่นวิทยุนะคะ radio frequency หรือว่าเป็นคลื่นแสงคลื่นความร้อนนะคะใช้เป็นตัวดูดสูญญากาศบ้าง หรือว่าไปฉีดสารอะไรไปช่วยให้ระบบไหลเวียนเราดีขึ้น หรืออาจจะไปตัดผังผืดเขาคิดเหมือนกับว่ากล่องผังผืดอ่ะมันไปขวางทำให้เนื้อมันปริ้นเขาก็ไปตัดผังผืดออก หรือการนวดหรือการ ขัดหรือการดีท็อกคือใดๆอ่ะคือใดๆก็ตามเนี่ยก็คือไปช่วยให้เกิดการไหลเวียนลดการบวมน้ำนะคะ นี่หมอหนิงจะมาเล่าให้ฟังถึงความมหัศจรรย์ของเคสที่เข้าโปรแกรม bizfit นี่คือภาพขาของพี่พยาบาลวัยเกษียณนะคะ อายุ 62 ปีเข้าโปรแกรมได้ 3 สัปดาห์ เห็นขาไหมคะ นี่คือขาจริงๆ คนคนเดียวกันนะคะ เซลลูไลท์ดีขึ้นมากเลย น้ำหนักหายไป 5.5 กิโล เห็นไหมคะว่าขนาดขาเรียวเล็กด้วย ไม่ใช่ว่าผิวดีขึ้นอย่างเดียว แล้วรอดูสิคะ 12 สัปดาห์เกิดอะไรขึ้น โอ้โห คือถ้าไม่บอกอายุนี่ไม่รู้เลยนะคะ ว่าเป็นขาคู่นี้เป็นของคนวัย 62 ก็ลดน้ำหนักไปได้ 3 เดือนลดไป 12 กิโลค่ะ อีกเคสหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นขออนุญาตผลงานของโค้ชต๊อบและโค้ชเจนนี่นะคะ ดูแล ลูกคอร์สได้ดีมากเลย เป็นคุณแม่วัย 32 นะคะ คุณแม่ลูก 3 เห็นขาแล้วคือแบบ เห็นใจเลยนะคะ คือเป็นระยะแบบรุนแรง นะคะ แล้วนี่ มหัศจรรย์ไหมคะ อยากรู้ไหมคะ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยใช้เวลากี่วันนะคะ หมอหนิงไปขอข้อมูลกับโค้ชต๊อบมานะคะ ใช้เวลา 27 วันค่ะ เซลลูไลท์ดีขึ้นมากๆด้วยการปรับโภชนาการอย่างเดียว 100% ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องครีมคลื่นเลเซอร์อะไรกระตุ้นเหมือนกับที่หมอหนิงหามาว่ามันมีวิธีอะไรที่รักษา เซลลูไลท์ได้นะคะ อันนี้คือเข้าคอร์สไม่ถึงเดือนนะคะ เคสนี้จบที่ 3 เดือนลดน้ำหนักไป 12 กิโล ก็ขาคู่นี้คงจะเรียวกว่านี้อีกเยอะเลย อันนี้คือแต่ละเคสก็จะเห็นว่าสัก 3 สัปดาห์นี้ก็เริ่มเห็นแล้วค่ะว่าถ้าทานในตามโปรแกรมตามสูตรของ bizfit เนี่ยได้ผลชัดมากนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงการปรับโภชนาการกันว่าเราจะลดน้ำหนักด้วย แล้วก็ทานยังไงให้เซลลูไลท์มันลงดีด้วย ขอแนะนำในบางเทคนิคแล้วกันนะคะ อย่างในอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเราก็ไม่ควรที่จะงดนะคะ แต่เราไปทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ไม่ผ่านการขัดสีเนี่ยจะดีมากเลย แล้วก็ให้ระวังอย่างหนึ่งก็คือผักผลไม้ที่เขามีแป้งมีน้ำตาลอยู่ด้วย ผักที่มีรสหวานข้าวโพดหวาน หรือว่าผักที่มีแป้งเช่นเผือกมันแครอทฟักทองให้ระวังนะคะ เพราะว่าจัดเป็นกลุ่มแป้งนะคะ เพราะว่าถ้าทานมากเกินไปกินน้ำผลไม้มากเกินไปเนี่ยไม่ผอมนะคะ แถมกลุ่มเนี้ยอ้วนเร็ว อ้วนเร็วมากเลย แล้วก็เกิดการสะสมไขมันเร็วมาก แล้วก็มักจะให้สังเกตนะคะ จะมักจะลงที่พุงค่ะ ใครที่ดื่มน้ำผลไม้ทานน้ำผลไม้รสหวานเยอะๆเนี่ยนะคะ แล้วก็นำไปสู่ปัญหาไขมันพอกตับนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นเลยนะคะ อ้วนง่ายอ้วนเร็วอ้วนลงพุงค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากลดดีแล้วก็ ลดงดเครื่องดื่มรสหวานทุกชนิดนะคะ รวมทั้งผลไม้แม้แต่น้ำผลไม้คั้นเองก็ตามนะคะ อีก ประเด็นหนึ่งก็คือโปรตีนค่ะ เป็นหัวใจหลักเลยในการลดน้ำหนักนะคะ เพราะว่าโปรตีนเขาช่วยป้องกันไม่ให้ไขมันใหม่เข้ามาสะสม ก็คือเวลาเราทานเนี่ยเขาจะปนอยู่กับแป้งกับน้ำตาล ถ้าเราจัดสัดส่วนโปรตีนดีๆ เขาก็ยังไปกินพื้นที่ของแป้งน้ำตาลทำให้เราบริโภคได้ลดลง อีกส่วนหนึ่งก็คือเขาก็จะทำให้ปนทำให้บล็อกทำให้แป้งน้ำตาลถูกย่อยช้าลงดูดซึมช้าลง แต่ว่าน้ำหนักจะลงได้เราต้องงดแป้งด้วยนะคะ ไม่ใช่กินเยอะๆแล้วจะกินโปรตีนเข้าไปบล็อกมันไม่ใช่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือโปรตีนเป็นหัวใจในการลดความอ้วนนะคะ นอกจากนี้โปรตีนยังช่วยสลายไขมันเก่าออกมาใช้ได้ เพราะว่าโปรตีนเขาจะไปกระตุ้นฮอร์โมนกลูคากอนนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยสลายไขมัน แล้วก็สลายไขมันนำมาใช้เป็นพลังงานร่วมกับแป้งน้ำตาล แต่เน้นนะคะ เราก็ต้องลดแป้งด้วย เพื่อให้เขาใช้พลังงานหลักจากกลุ่มแป้งเนี่ยหมดไปแล้ว เขาถึงจะไปดึงจากไขมันออกมานะคะ ข้อ 3 ข้อดีของโปรตีนก็คือเขาไปกระตุ้นระบบการเผาผลาญแล้วก็เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อค่ะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราเยอะขึ้น เตาเผาพลังงานเราก็เป็นไงคะ ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทานไม่เพียงพอเนี่ยกล้ามเนื้อจะถูกสลายไปดึงเอาใช้ไปเป็นพลังงาน แล้วทำให้การเผาผลาญแย่ลง แล้วเราก็จะอ้วนง่ายขึ้น อันนี้ไม่ควรให้เกิดขึ้นนะคะ กลุ่มต่อไปค่ะไขมันรู้ไหมคะว่าถ้าเราเลือกไขมันที่ดีเราลดความอ้วนได้ง่ายนะคะเพราะว่าไขมันเนี่ย ในอาหารเนี่ยเขาจะย่อยยาก ย่อยช้าแล้วก็บางทีย่อยไม่หมดด้วย ปนออกมากับกากอาหารแล้วก็ขับถ่ายออกมาแล้วข้อดีก็คือเขาทำให้ช่วยให้อิ่มนานไขมันก็ดีค่ะเขาจะเป็นพลังงานสำรองจะใช้เมื่อพลังงานหลักในกลุ่มแป้ง ขาดแคลนหรือว่าใช้หมดไปแล้วนะคะเขาก็จะมา เราต้องการไขมันนะคะขาดไขมันไม่ได้ เราต้องรับทุกวันแต่ไม่มากเกินไปเพราะว่าไขมันอ่ะจะมาซ่อมแซมผนังเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์ประสาทเซลล์ประสาทเซลล์สมองนะคะ แล้วก็แนะนำให้ทานผัก ทานไขมันร่วมกับผักด้วยนะคะเพราะว่าผักเขาก็จะช่วยเหมือนเป็นฟองน้ำนะคะดูดซับ ไขมันเอาไว้ส่วนหนึ่งนะคะแต่เราก็ต้องควบคุมไขมันไม่กินเยอะเกินไปนะคะกินร่วมกับผักเขาก็จะช่วยดูดซับไปบางส่วนนะคะ นอกจากนี้นะคะวิตามินแร่ธาตุก็สำคัญค่ะเพราะว่าเขาเหมือนเป็นน้ำมันเครื่องที่จะไปทำให้ระบบการเผาผลาญเราทำงานฟังก์ชันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วไม่ใช่แค่ระบบเผาผลาญอย่างเดียวนะคะการสร้างกล้ามเนื้อผิวผมเล็บการสร้างเอนไซม์การสร้างฮอร์โมนล้วนต้องการวิตามินแร่ธาตุบางครั้งเขาต้องการในระดับแค่เล็กๆแค่ไมโครกรัมนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าเรากินไม่ถูกแล้วเราขาดวิตามินแร่ธาตุนานๆอ่ะ ในระยะยาวก็จะส่งผลเสียกับร่างกายได้เราก็หาได้จากการทานผักผลไม้ใช่ไหมคะให้มีวิตามินแร่ธาตุที่หลากหลายแต่ถ้าวิถีชีวิตเราอ่ะไม่สามารถที่จะจัดการให้เราทานอาหารธรรมชาติได้วิตามินเกลือแร่ครบ กลุ่มวิตามินเสริมหมอหนิงก็ว่าจำเป็นนะคะเพราะว่าง่ายเขาอัดแล้วก็ย่อส่วนมาให้เราอยู่ในแบบ 3-4 เม็ดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจะทำให้ ฟังก์ชันต่างๆดีขึ้นโดยเฉพาะตับอะค่ะก็จะทำให้ตับเราขจับของเสียออกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็เน้นนะคะทานเนื้อสัตว์ร่วมกับทานผักเสมอนะคะน้ำก็สำคัญค่ะลองประเมินตัวเองสิคะกินน้ำพอหรือยัง เซลลูไลท์ตอนนี้คนที่กำลังเข้าคอร์สอยู่เซลลูไลท์ลดลงดีไหมลองประเมินดูซิเรากินน้ำพอไหมเพราะว่าน้ำเขาจะไปเร่งระบบเผาผลาญทางอ้อมในการนำสิ่งของเสียแปลกปลอมออกจากเซลล์แล้วก็ร่างกายเรานะถ้าดื่มน้อยไปของเสียมันก็ค้างอยู่ในเซลล์ค่ะแล้วก็ทำให้เซลล์มันทำงานได้ไม่ดีเซลล์ทุกระบบนะคะทำงานได้ไม่ดีรวมทั้งระบบเผาผลาญด้วยก็ควรที่จะทานน้ำประมาณ 2-2.5 ลิตรโดยที่ดื่มกระจายเฉลี่ยคิดว่า ดื่มทุกชั่วโมงอ่ะดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าใกล้ๆจะนอนแล้วก็เพลาๆลงหน่อยเพื่อไม่ให้ตื่นมาฉี่กลางดึกจะไปรบกวนการนอนของเราอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในช่วงลดน้ำหนักอาจจะต้องดื่มน้ำเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะคะอาจจะขั้นต่ำขอสัก3ลิตรเพราะว่าช่วงที่ลดน้ำหนักร่างกายจะใช้น้ำมากขึ้นเกือบ 40% เลยนะคะจากเดิมนะคะแล้วก็อย่าทานอาหารที่มีสารเคมีสารอักเสบเคมีเจือปนเยอะผงชูรสหรืออาหารรสจัดหรือเลี่ยงอาหารแปรรูปเนี่ยถ้าทำได้นะคะเซลลูไลท์หายลดลงดีมากเลยนะคะ ปัดไม่ไป โทษนะคะโอเค สุดท้ายนะคะหมอหนิงก็เน้นว่า สุดท้ายทั้งการลดน้ำหนักกำจัดเซลลูไลท์มันเหมือนกับ back to the basic นะคะก็คือการเข้าไปดูแลการ กินอยู่หลับนอนของเราอ่ะให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะไม่เหมือนกับโลกปัจจุบันที่มันมีอาหารหรือผลิตภัณฑ์อะไรออกมาไวๆให้เรามีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปไม่เหมือนคนสมัยก่อนนะคะ ค่ะก็หวังว่าข้อมูลในวันนี้นะคะจะทำให้ทุกท่านนะคะบอกลาเซลลูไลท์ได้อย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะที่ตั้งใจฟังค่ะ
อืมโหขอบคุณ